รองฮะช่วงโค้งสุดท้ายของการ หาเสียงเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอยู่แล้ว เป็นไงบ้างฮะ
คือตอนนี้นะถ้าพูดกัน ตามโพล นะครับก็ ทาง สายของ อีกสายหนึ่งนะครับก็คือสายที่เขาบอกว่าเป็นสายของเพื่อไทยเนี่ยก็จะมีคะแนนนำนะครับแต่ว่าถ้าในสภาพพื้นที่จริงๆนะครับก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าจากการที่ ได้มีโอกาสลงพื้นที่เนี่ยจริงๆแล้ว ผมกำลังมองแค่คะแนนมุสลิมก่อนนะครับเพราะว่าคะแนน ในส่วนอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าใน ผู้สมัครรายอื่นเนี่ยนะครับยังไม่มีที่จะมาพูดถึงในกลุ่มของมุสลิมพวกเรานะครับผมว่านั้นเนี่ย ในกลุ่มของมุสลิมเนี่ยนะครับผมกำลังมองว่าวันนี้ เรากำลังคิดว่าเราควรจะต้องใช้ประโยชน์นะครับจากการที่เราเป็นคนกรุงเทพ แล้วก็เป็นมุสลิม นะครับผมพูดมาตลอดเวลาว่า ถ้าเราจะเลือกใครสักคนหนึ่งมาเพื่อจะมาทำถนนนะครับถ้าจะมาขุดลอกคลองหรือจะมาซ่อมนู่นทำนี่เนี่ยผมว่าเลือกใครก็ได้ นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะที่เราเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยแล้วมุสลิมเองเนี่ย ที่ผ่านมานะเราจะแยกกันสองส่วนเลยใครที่ จะเรียนเป็นทางศาสนาก็จะแยกไปเลย ใครที่มาจะเดินทางสายสามัญก็จะแยกกันแล้วสองสายเนี่ย ถึงจุดหนึ่งจะไม่ค่อยรวมกัน นะครับแล้วก็เวลาที่สมมุติว่าการเมืองเนี่ยมันเข้ามาถึงตัวเรา คือทั้งสองสายก็คือจะต้องมาเลือกแหละจะต้องมาเลือกต้องเลือกนักการเมืองที่เข้ามาบริหาร ปัญหาคือ มุสลิมเราเนี่ย ไม่เคยใช้ประโยชน์จากการเป็นมุสลิม นะที่จะเอาให้ การเมืองนะครับเข้ามาเป็นประโยชน์กับศาสนา นะส่วนใหญ่เราก็ไปตามกระแสเราไปมองการเมืองคือการเมืองศาสนาคือศาสนาเราแยกกันแต่จริงๆวันนี้ผมกำลังพยายามจะปลุกให้มุสลิมทุกคนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากการเมืองอย่างเช่นนะครับว่า ผมยกตัวอย่างตั้งแต่แรกเอาคนมาทำถนนนะครับเอาคนมาขุดลอกคลองเนี่ยใครก็ได้เพราะมันเป็นงานของผู้ว่าการกทมอยู่แล้ว งานของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะเอาคนเข้ามาทำงานแล้วให้มันเกิดประโยชน์กับสังคมมุสลิมจริงๆเนี่ยนะครับมันจะต้องเลือกคนที่มองว่า เขามีสามารถที่จะสื่อนะครับสามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือดูแลมุสลิมแล้วคราวนี้ แต่ว่าคนอื่นนะครับที่จะเข้ามาเนี่ยเขาจะมาดูแลเราได้ถึงขนาดไหนเพราะว่าเขาจะไม่รู้ว่าบริบทของมุสลิมเป็นยังไง อย่างเช่นในเชิงศาสนานะครับวันนี้ ในหลายๆเรื่องนะครับที่มันควรจะเป็นหน้าที่ของทางรัฐ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือกทมก็ดีต้องเข้ามาดูนะครับอย่างเช่น วันนี้นะครับเรากำลังพูดว่าเอาเฉพาะในกทมก็แล้วกันเรากำลังพูดว่า วันนี้นะครับ เขาเรียกว่าศีลธรรม นะครับศีลธรรมจริยธรรมของเด็กกรุงเทพเนี่ยนะครับหรือเด็กในประเทศไทยเลยเนี่ยมันไม่ดีละ เริ่มมีประเด็นว่าเอ๊ะทำไมเด็กมันไม่เคารพผู้ใหญ่ ไม่เคารพพ่อแม่ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ เพราะว่าที่ผ่านมาเรา เปลี่ยนระบบการศึกษาใหม่ เมื่อเราเปลี่ยนระบบการศึกษาใหม่เด็กที่อยู่ในชุดเริ่มแรกของการเปลี่ยนระบบการศึกษาใหม่เนี่ยจะไม่ได้เรียนพวกนี้ วิชาหน้าที่พลเมืองวิชาศีลธรรมแม้กระทั่งในเรื่องของฟัดดูอีนก็มีการเปลี่ยนหลักสูตร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเชิงศาสนาเนี่ยในเชิงที่ผมถือว่าเป็นเชิงศีลธรรมเนี่ยทั้งพุทธทั้งมุสลิมมันควรจะต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคุยกัน แต่ว่าเท่าที่ทำได้นะครับในส่วนของมุสลิมเองเนี่ยเราก็จะมาดูเฉพาะเจาะจงในเรื่องของฟัดดูอีนเป็นหลัก ฟัดดูอีนเนี่ย วันนี้เรามีการเปลี่ยนหลักสูตรนะครับมีองค์กร ศาสนามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการอะไรต่างๆที่เข้ามาดูแลเนี่ยแต่ว่า ยังไม่มีใครที่จะเข้ามาลึกนะครับถึงขนาดเข้ามาดูแล เด็กมุสลิมโดยตรงนะครับวันนี้เป็นหน้าที่ของสมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยเป็นคนดูแล แต่จริงๆแล้วหน้าที่ตรงนี้นะเรามันไม่ใช่หน้าที่ของสมาคมคุรุสัมพันธ์แต่ว่าเป็นหน้าที่ของคนที่มีหน้าที่บริหาร ดูในระดับของกรุงเทพมหานครนะครับ ไม่ใช่ว่าทางกทมนะครับหรือทางราชการจะปล่อยให้สมาคมเป็นผู้บริหารจัดการโดยลำพัง มันต้องเข้าไปสนับสนุนเข้าไปช่วยดูแลนะครับวันนี้
เมื่อก่อนก็ใช้เงินบริจาคกับพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลาย
ตอนก่อนนะครับครูฟัดดูอีนที่จะสอนฟัดดูอีนเนี่ย อันนั้นคือสมัครใจสอนนะสมัยก่อนก็จะใช้เป็นเพื่อเงินบริจาคมานะครับแต่ช่วงหลังเงินบริจาคก็จะไม่มีแล้วนะ ส่วนใหญ่โรงเรียนนะครับก็จะขึ้นอยู่กับมัสยิดบ้างโรงเรียนที่ตั้งเป็นเอกเทศบ้างแต่ว่ารายได้ทั้งหมดนะครับที่จะเอามาเป็นเงินเดือนครูสอนศาสนาเนี่ยก็จะได้จากการจัดงาน ที่เห็นได้ชัดก็คือ 2-3 ปีที่ผ่านมาไม่ได้จัดงานบางมัสยิดไม่จัดงานเลยครูสอนศาสนาไม่มีเงินเลย เงินเดือนแทบจะไม่ได้ใช้กันเลยนะเนี่ยบางมัสยิดบอกว่า2 ปีแล้วยังไม่ได้เลยก็คุยกันว่าเอ้ยอย่างเงี้ยมันเป็นหน้าที่ของภาครัฐหรือเปล่า นะครับหน้าที่ของผู้บริหารกทมหรือเปล่าอย่างน้อยนะครับมาดูแลครูสอนศาสนาที่อยู่ในกทมเพราะครูสอนศาสนาก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับแล้วเป็นอาชีพที่สำคัญเพราะว่า พูดถึงเรื่องของการส่งเสริมจริยธรรมเรื่องของการส่งเสริมศีลธรรม อันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญผมก็พยายามจะขายไอเดียว่าอันเนี้ยทำได้ไหมใครก็ตามนะครับที่เข้ามาแล้วมาดูแลเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องของการเมือง เราจะต้องเอาประโยชน์จากการเมืองและใครที่เข้ามาแล้วจะมาดูแลเรื่องครูสอนศาสนาจะเป็นเงินสนับสนุนเป็นค่าตอบแทนหรือมีวิธีการอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาดูแลครูพวกนี้ เราก็ให้เลือกคนนั้นไปเลย
ผู้ว่าแบบไหน
เพราะเขาจะมาช่วยดูแล
ถึงจะมาดูแลส่วน ของมุสลิมตรงนี้ได้ครับ
ปัญหาคือ ถ้าตามผู้ว่าเองณวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผู้ว่าไม่ใช่มุสลิมทั้งหมด แต่ว่าผมอยากให้ดูไปถึงทีมงานนะครับทีมงานเนี่ยตั้งแต่ คนที่จะมาเป็นรองผู้ว่านะครับเป็นที่ปรึกษา นะครับหรือว่าเป็น สมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่สังกัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็ที่เป็นมุสลิมเนี่ยเพราะว่าคนเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยผลักดันนะครับให้ทางผู้ว่าเนี่ยกำหนดนโยบายในเรื่องนี้ลงมา ซึ่งที่ผ่านมาเองเนี่ยผมเองเนี่ยผมบอกว่าผมเคยทำกับท่านผู้ว่าอัศวินมาเนี่ย นะครับ ท่านให้ความเกรงใจท่านให้เกียรติคนมุสลิมมากนะ คืองานที่ผมทำทุกอย่างท่านไม่เคยถามว่า ไปทำอะไรให้กับใครที่ไหนยังไงกับมุสลิมท่านไม่เคยพูดเลย ไม่เคยถามสักคำแล้วก็ไม่เคยบอกว่าไม่น่าทำหรือไม่ควรทำ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยต้องมาผูกติดอยู่กับท่านผู้ว่าอัศวินเพราะว่าคนอื่นผมยังไม่เห็นนะคือนโยบายที่จะพูดมาเนี่ยอาจจะไม่พูดโดยตรงนะครับแต่ว่าทุกคนจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมาคือผมทำเนี่ยโดยตัวของผมเองนะเพราะว่าผ่านประสบการณ์ในเรื่องของ ครูฟัดดีนมาผมก็เคยสอนมาผมจะรู้ว่าบทบาทมันควรจะต้องเป็นอะไรแล้วก็เคยคุยในหลักการกับท่านผู้ว่าไว้เหมือนกันว่าเรื่องอย่างนี้ควรจะต้องดูนะครับถ้า มุสลิมในกรุงเทพเนี่ยนะครับประมาณ 7-8 แสนคนเนี่ยนะครับ เราไม่ได้เน้นเฉพาะคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผมอยากจะเน้นมุสลิมทั้งหมดแล้วก็ที่กำลังจะเกิดอีกมาใหม่เยอะแยะเนี่ยผมอยากจะสร้างภูมิต้านทานให้เด็กนะเด็กมุสลิมที่เกิดมา อย่างน้อยเนี่ยนะฮะในระดับพอดีมันควรจะต้องมีการคุยกันไหมนะครับระหว่างกรุงเทพมหานครในฐานะคนบริหารเมืองกับสมาคมครุสัมพันธ์นะครับในฐานะที่เป็นเจ้าของหลักสูตรหรือในคณะกรรมการประจำจังหวัดนะครับของกรุงเทพมหานครเองแม้กระทั่งกรรมการเองทุกคนเนี่ยต้องมานั่งคุยกัน ว่าวันนี้ถ้าเราจะแก้ปัญหาสังคม เราเอาศาสนาเข้าไปแก้เพราะฉะนั้นหน่วยงานเหล่านี้ต้องมานั่งคุยกันแล้วก็ให้กทมเนี่ยดูแลเรื่องอะไรบ้างโอเคเรื่องเงินสนับสนุนนะครับส่วนหนึ่ง ทางกรรมการกลางหรือกรรมการจังหวัดก็ควรจะต้องมีส่วนหนึ่งก็เข้ามาช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราช่วยกันอย่างนี้ได้เนี่ยต่อไปผมว่าเด็กที่เกิดมาในรุ่นยุคหลังจากนี้นะฮะคือยุคนี้คงไม่ทันแต่ยุคหลังจากนี้ถ้าเราเริ่มสอนเขาวันนี้นะเขาจะเป็นผู้ใหญ่อีกสัก5 ปี 10 ปีข้างหน้าอันนั้นนะเราจะเกิดผลตรงนั้นเราไม่ได้ทำเพื่อพวกนี้ให้มันดีแต่ว่า อาจจะต้องมองว่าเด็กพวกนี้นะได้รับคำสอนนะครับได้รับการอบรมด้านศีลธรรมจริยธรรมเรื่องศาสนาเนี่ยอีกสัก10 ปีข้างหน้าเด็กพวกนี้จะเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่เขาจะอยู่ในสังคมได้อย่างสบายโดยที่ว่าไม่ต้องไปนั่งคิดว่าตกลงมันได้ไม่ได้ทำได้ความรู้ตรงนี้มันจำเป็นแม้กระทั่งในเรื่องของ เวลาที่จะเรียนอาจจะต้องมีการประสานกันเรื่องเวลาเรียนด้วย นะซึ่งตอนนี้เขาแก้กันโดยการที่บอกว่า วิชานะครับ ใส่วิชาเข้าไปอิสลามศึกษาเข้าไป แต่ว่ามันก็ยังไม่ตรงจุด นะเพราะว่า เดิมเนี่ยนะผมเข้าใจว่าเดิมมีหลักสูตรอยู่แต่ว่าปัจจุบันไม่ได้ใช้หลักสูตรตัวนั้น มันกลายเป็นวิชาพิเศษขึ้นมา ซึ่งมันแทบจะไม่ได้ผลอะไรเลยนะแล้วบาง มันก็ขึ้นอยู่กับครูที่สอนเพราะว่าครูที่สอนวันนี้เราใช้ครูที่เป็นครูเขาเรียกว่าเป็นอาจารย์เป็นครูบ้านนะเป็นบ้านเป็นคนที่ เป็นที่เคารพนับถือของคนในหมู่บ้านคนในชุมชนเอามาสอนหนังสืออย่างเงี้ย นะแต่ว่าก็พยายามจะแก้ระเบียบบอกว่านี่ต้องเอาครูจบปริญญาตรี แต่กำลังชั่งน้ำหนักว่าระหว่างครูที่จบปริญญาตรีมาใหม่ๆสาขาอิสลามศึกษาใหม่ๆมาสอนอิสลามศึกษากับเอาคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนนะครับที่มามีบารมีนะครับพูดแล้วเด็กเชื่อฟังเอามาสอนอย่างไหนควรจะเป็นอย่างนั้น อาจจะต้องมีการแก้ระเบียบจะต้องมีการปรับใหม่อาจจะต้องมีการใส่หลักสูตรเพื่อให้มันไปไม่ซ้ำกับฟัรดูอีน
นี่เป็นการบูรณาการ
ซึ่ง
โรงเรียนที่อยู่ในชุมชนมุสลิมก็อย่างโรงเรียน มัสยิด ที่มีชื่อมัสยิดนำหน้าเนี่ยก็เรียนแต่สามัญ แต่ว่าเด็กต้องมาเรียนศาสนาก็อีกโรงเรียนหนึ่งอย่างเงี้ยเราจะบูรณาการอย่างนี้ยังไงครับ
ก็จะแยกต้องแยกกันผมกำลังบอกว่า ในหลักสูตรฟัรดูอีนก็ต้องอยู่ไปนะครับในหลักสูตรอิสลามศึกษาที่ตอนนี้เกือบทุกโรงเรียนมีอยู่แล้วโดยเฉพาะโรงเรียนที่มีมุสลิมสอนเนี่ยมันจะต้องไปดูหลักสูตร2อันเนี่ยไม่ให้ มาซ้อนกัน ผมมองไปถึงขนาดว่า เราจะเน้นว่าอิสลามศึกษาเราจะเน้นเรื่องตะซาวุฟนะเรื่องของหน้าที่ นะครับหน้าที่ของคนต่อคนหน้าที่ของลูกกับพ่อกับแม่หน้าที่ของพ่อกับลูกหน้าที่ของครูกับเด็กเด็กกับครูอะไรเป็นความสัมพันธ์ในสังคมซึ่งตรงนี้ถ้าเราใช้อิสลามศึกษามันคือคำสอนของศาสนาอิสลามคนที่เป็นพุทธก็เรียนได้ นะเพราะผมจะเน้นในเรื่องของศีลธรรมมากกว่าที่จะไปเอาหลักการเข้าไปใส่ตรงนั้นถ้าไปใส่หลักการเนี่ยต้องไปเรียนฟัรดูอีนเพราะฉะนั้นมันจะแยกหลักสูตรอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเด็กที่มาเรียนฟัรดูอีนก็จะได้หลักศาสนาล้วนๆนะหลักปฏิบัตินะล้วนๆแต่ว่าถ้าอิสลามศึกษาเราสามารถที่จะพูดให้กับคนทุกศาสนิกได้รู้ว่าจริงๆแล้วมุสลิมก็เป็นอย่างนี้โดยเราจะเน้นในเรื่องศีลธรรม
ต้องเน้นพิธีการ
เรื่องจริยธรรมเป็นหลักเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยนะโตขึ้นไปแล้วมีศีลธรรมมีจริยธรรมอันนี้คือการแก้ปัญหาเด็กในอนาคต
อย่างอบจ.บางแห่งอย่างนนทบุรี เขาก็สนับสนุน ครูสอนศาสนาให้เงินค่าทรงค่าสอนแต่ว่าเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ ยังสามารถทำได้
มันทำได้เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นหลักการเดียวกันทั้งหมด นะยิ่งกทมคือกทมอบตอบจเนี่ยหลักการเดียวกันคือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งท้องถิ่นเนี่ยนะไอการที่จะ เอาเงินมาทำอะไรสักอย่างมันก็จะมีสภาท้องถิ่น คำว่าสภาท้องถิ่นมันเป็นอำนาจที่มันเรียกว่ามันเป็นผูกพันกันระหว่างผู้ว่าในฐานะที่เป็น หัวเรือใหญ่นะเป็นผู้บริหารใหญ่ของกทมซึ่งมาจากสายการเมือง กับสมาชิกสภากทมนะครับก็มาจากสายการเมืองเหมือนกันสองส่วนเนี่ยนะครับจะต้องทำงานด้วยกัน วันนี้สมมุติว่า ผมมีนโยบายที่จะทำเรื่องอิสลามศึกษาทำเรื่องการ หาเงินที่จะมาเป็นค่าช่วยเหลือตอบแทนครูสอนฟรีเนี่ยแต่ถ้าสมาชิกสภากทมเนี่ยนะเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยผมเสนอเข้าไปมันก็ตกก็คือทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พยายามจะพูดก็คือว่า อย่างน้อยนะครับเราสมมุติว่าตอนนี้นะเรามีทีมผู้ว่าที่เป็นมีมุสลิมอยู่ในนั้นแล้วสามารถที่จะกำหนดนโยบายได้แล้วมันก็จะต้องหาทีมนะครับทีมของ มุสลิมที่เข้าไป นะครับที่เข้ามาเป็นสมาชิกสภากทมเพื่อที่จะได้สนับสนุนกัน
ถึงว่าตอนนี้เนี่ย พลเอกอัศวินเนี่ยได้ตั้งทีมมุสลิมเข้ามาช่วยงาน ในฝ่ายบริหารแล้ว
วันนี้นะครับในสายบริหารหลักๆที่ท่านผู้ว่าตั้งไปก็จะมีผมนะครับที่วางตัวไว้นะครับแล้วก็มีท่านประธานบรรลบนะครับแล้วก็ท่านสามารถที่จะเข้ามาช่วยกันใน3ส่วนนี้ก็3ส่วนนี้ก็จะมานั่งคุยกันนะคือท่านบรรลบก็จะเป็นอาจารย์ก็จะมี ภูมิรู้ในเรื่องของวิชาการในเรื่องหลักสูตรกระบวนการสอนวิธีการอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความรู้แต่ผมเนี่ยก็จะมีอีกมุมหนึ่งนะผมก็จะประเภทแบบว่าเป็นคนที่มีความคิดว่าไปเจอนู่นมามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเจอนี่มาน่าจะเป็นอย่างนั้นก็มานั่งคุยกันทางนั้นสามารถเนี่ยก็จะมี connection นะว่า ไปคุยกับใครได้บ้างในระดับเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถจะมาสนับสนุนเราอย่างเงี้ยคือ3คนก็มาช่วยกัน นะครับแต่ว่าในรูปแบบเนี่ยเคยคุยกันไว้แล้วคร่าวๆนะแล้วคือช่วงปลายๆเนี่ยช่วงปลายๆก็มาคุยกันแล้วคร่าวๆนะก่อนหน้านี้ ผมก็เคยคิดนะครับเคยคิด แต่ว่าปรากฏว่ามันทำไม่ได้เหตุผลที่ทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีแรงสนับสนุนผมคนเดียวสมัยก่อนผมคนเดียวนะคิดไปมันก็ไม่ได้คิดไปแล้วถึงเวลาไปยื่นที่สภามันก็ตก ยกตัวอย่างอย่างเช่นไอ้ถนนผมครั้งแรกเลยผมอยากทำถนนสายวัฒนธรรมของเก้าเนี่ยนะ ให้สำนักการโยธาออกแบบนะคิดราคามาเรียบร้อยตั้งงบประมาณของงบประมาณไปที่สภาสภาไม่ให้ เราก็ไม่มีไงแต่ถ้าเรามีสมาชิกสภากทมที่เป็นมุสลิมเนี่ยดันกันอีกสักผมว่าสัก10 คน หรืออาจจะไม่ใช่มุสลิมแต่ว่าเขามีความคิดเหมือนกันคืออยู่ในทีมเดียวกันว่าเราเสนอมาเขาตามเนี่ยที่มาช่วยกันเนี่ย วันนี้นะผมว่าเราได้ ถนนสวยๆที่เป็นสัญลักษณ์ของมุสลิมแน่ๆหนึ่งเส้นแน่ๆเลยแต่ตอนครั้งที่แล้วมาก็คือไม่ได้ ก็หวังตรงนี้แหละว่าถ้าคิดว่าเข้ามานะท่านอัศวินเข้ามาแล้วก็ทีม รักกรุงเทพของท่านอัศวินเข้ามานะครับซึ่งกลุ่มนี้เราสามารถที่จะคุยกันได้เข้ามาเยอะๆปุ๊บเนี่ย มันก็จะเอาไอ้เรื่องนี้เข้าไปเป็นเรื่องแรกที่ควรจะต้องทำก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราทำมาแล้วไงอยากจะทำเป็นเรื่องแรกเลย เพื่อให้เห็นเป็นในเชิงกายภาพก่อนว่าเนี่ยหลังจากเข้ามาเราได้ประโยชน์ในเชิงกายภาพแล้วคือมีถนนเส้นหนึ่งที่เป็นวัฒนธรรมมุสลิม เงินก็ใช้ไม่กี่ตังค์ แล้วเสร็จแล้วไอ้ต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของอย่างที่ผมว่าเรื่องจริยธรรมเรื่องเงินสนับสนุนอันนี้เป็นเชิงสังคมละ สังคมเนี่ยมันจะต้องเกิด สมมุติว่ามีเวลา4 ปีนะ4 ปีเนี่ยเราวางแผนได้เลยภายใน มันไม่ควรจะเสร็จภายใน4มันควรจะภายในไม่เกิน3 ปีต้องจบเพราะว่ามันแค่ยกร่างข้อบัญญัตินะครับแล้วก็เข้าสภาสภาเห็นชอบด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะตั้งงบประมาณในปีต่อไปได้เลยอย่างเงี้ยมันทำง่าย จริงๆขั้นตอนมันไม่ยากเพียงแต่ว่านั่นแหละคือสำคัญคือคนผมมองว่าเรื่องเนี้ยไอ้ตัวจักรสำคัญที่จะทำให้เกิดได้คือคน ถ้าคนคิดเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ทำไงเพราะว่าสกก็มีความหลากหลาย ผู้สนับสนุนที่เป็นมุสลิมก็ค่อนข้างจะหลากหลายทำยังไง จะสื่อสารว่ามันควรจะ มีความเป็นเอกภาพอย่างที่รองว่าเนี่ย
สกมุสลิมผมไม่กลัวอยู่พรรคไหนเนี่ยไม่กลัวเพราะว่าเราทำเพื่อศาสนาถ้าพูดมาผมว่าถ้าใครค้านก็แย่แล้วไม่มีทางค้านหรอกแต่ว่าสิ่งที่ควรจะได้มาคือสายที่ไม่ใช่มุสลิม
ทีมเดียวกัน
นะ ผมก็คือจะมองว่าเป็นทีมเดียวกันไงนะถ้าทีมเนี่ยถ้าทีมของผู้ว่าก็เป็นรักกรุงเทพเนี่ยถ้าเข้ามาเยอะปุ๊บเนี่ยผมสามารถที่จะเอาทีมเนี่ยมาให้ความเห็นสนับสนุนเราได้ไม่จำเป็นต้องเป็นมุสลิม แต่มุสลิมคืออื่นผมก็ว่าไม่ค้านอยู่แล้วมุสลิมพรรคชาติไทยพรรคนู้นเพื่อไทยอะไรไม่ค้านอยู่แล้วสมมุติว่ามายังไงก็ไม่ค้านเพราะเพื่อประโยชน์สังคมมุสลิมเรา แต่ว่าสิ่งที่เราจะคุมได้คือสกถ้าเป็นทีมรักกรุงเทพของท่านอัศวินเนี่ยท่านอัศวินพูดเนี่ยยังไงก็ได้เพราะว่าอยู่ในทีมเดียวกันต้องคุยเรื่องเดียวกัน นะมันเป็นเรื่องของการ มีแนวความคิดเป็นเชิงในเชิงกลุ่มกัน ไม่ได้เป็นเอกเทศในความคิดอย่างเงี้ยครับมันเกิดได้ไม่ใช่ปัญหาตรงนั้น ปัญหาคือถ้าเข้ามาแล้วน้อย นะฮะมันเนี่ยเรื่องนี้จะไม่เกิดหรือสมมุติว่าเราไปได้คนที่ไม่ได้มีมุมมองลักษณะอย่างเงี้ยนะเรากาคะแนนไปเราก็ไม่ได้ประโยชน์จากการเมืองเลย เราเป็นมุสลิมเนี่ยเราไม่ได้ประโยชน์จากการเมืองคือกาให้ใครก็แล้วแต่กาไปปุ๊บเนี่ยถ้าเขาไม่มีแนวคิดอย่างเงี้ยเราไม่ได้ประโยชน์เราก็ได้เข้ามาทำก็คือมาทำถนนให้เราแต่เชิงสังคมมุสลิมเราไม่ได้ประโยชน์พวกนี้เลย ผมบอกว่าเนี่ยไอ้มุสลิมมันจะต้องมานึกละ อย่าไปคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวนะ ที่ผ่านมาเราเสียคะแนนนะครับเสียคะแนน ไปกับการที่เลือกนักการเมืองเข้ามาแต่ว่าเราไม่ได้ประโยชน์ในเชิงศาสนา
เสียโอกาส
เสียโอกาสในวงสังคมมุสลิมเราเสียโอกาสไปเยอะ วันนี้ต้องมานั่งคุยกันถ้าเราคิดอย่างนี้ได้
ต้องดิ้นรนหาทุนกันเองต้อง
ใช่
จัดงานต้องอะไรกันเองทั้งที่
นั่นน่ะ
มีโอกาสที่จะ
มีโอกาส
ได้งบประมาณซึ่งก็เป็นเงินที่เราก็เสียภาษีไป
อำนาจต่อรองนะเยอะ อำนาจต่อรองเยอะจริงๆคือ คน 7-8 แสนคนในกรุงเทพเนี่ยเยอะวันนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยมีคนตามทะเบียนบ้านประมาณ ไม่ถึง7 ล้าน เดิม8 ล้านแล้วก็ปีนึงก็ลดลงมานะ มีอยู่ช่วงหนึ่งต่ำสุด5 ล้านตอนนี้เต็มที่ไม่เกิน7 ล้าน7 ล้านเนี่ยถ้า7 แสนก็ 10% แล้ว น นะเนี่ยคือน้ำหนัก 10% เนี่ยเขาต้องให้ความสำคัญละ ถูกไหมเนี่ยปัญหาคือเราไม่เคยใช้ไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ยไม่เคยมานั่งคิดกันเลยว่าทำไม เราไม่เคยใช้ประโยชน์จากคะแนนของเรามาเอาประโยชน์ให้เกิดสังคม เราคิดแต่ประโยชน์ของตัวเองไงว่า เรากาแล้วพวกเราได้พวกเราได้แต่ว่าไอ้คนที่สังคมโดยสังคมอ่ะมันไม่ได้ วันนี้มันต้องไม่ต้องมาดูว่าพวกใครพวกใครแล้วเอาวันนี้เราจะทำประโยชน์เพื่อสังคมสักครั้งหนึ่งว่าเนี่ยเราจะเอาประโยชน์เพื่อสังคมมุสลิมเราไม่ต้องไปสนใจว่าคนนี้เรารักเราชอบแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้คิดเพื่อสังคมผมว่าไม่จำเป็นต้องเลือก แต่คนนี้เราถึงว่าเราจะไม่ชอบมันแต่เขาทำประโยชน์เพื่อสังคมผมว่ามันควรจะต้องทำมันจะต้องแสดงพลังพวกนี้ขึ้นมาไม่งั้นเนี่ยนะ เราก็เป็นอย่างเดิม ก็มาวิ่งจัดงานประจำปีกันอย่างเดิมไปวิ่งขอรับบริจาคกันอย่างเดิมซึ่งวันนี้มันโลกนี้มันไม่ใช่ละมันต้องวิวัฒนาการเราไม่ทัน ผมก็เชื่อว่าวันนี้ถ้าเราไม่ทำนะอีก5 ปี 10 ปีมันต้องมีคนทำเพราะเราทนอยู่กับสภาวะอย่างนั้นไม่ได้หรอกเชื่อผมเชื่ออย่างนั้นนะ วันหนึ่งเนี่ยนะ วันหนึ่งเนี่ยถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วลูกมันไม่ฟังเรา นะลูกไม่ฟังเราเนี่ยเราจะไปว่ามันก็ไม่ได้เพราะว่า พื้นฐานการศึกษามันเป็นอย่างนั้นวันนี้ถ้าเราไม่มาคิดเรื่องการศึกษาเป็นหลักนะ ต่อไปเนี่ยมันจะมีปัญหามากกับคนแล้วมุสลิมกับศาสนาอื่นจะแยกไม่ออกเลยวันนี้ลูกเราเนี่ยถามว่า เฮ้ยมันเรียนจบเนี่ยมันอ่านกุรอานกันได้เราไม่เคยถามลูกเลยนะเราแค่จะถามว่าวันนี้ทำการบ้านหรือยัง นะครูให้อะไรมาทำหรือยังแต่ไม่เคยถามว่าเฮ้ยกุรอานอ่านจบหรือยังได้หรือยังไม่เคยถาม เคยถามลูกไหมว่าเฮ้ยละหมาดคนตายเป็นหรือยังเฮ้ยถ้าเกิดป๋าตายเนี่ยเขาดูอาให้ป๋าได้ไหมละหมาดให้ป๋าไม่เคยถามลูกลักษณะอย่างนี้ทั้งที่จริงๆเนี่ยของมุสลิมเราเนี่ย เรากำลังมองว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำงานเพื่อหวังอะไรในโลกนี้แต่ว่าเรากำลังเดินทางเรานี่คือคำสอนจริงๆคือเรากำลังทำเพื่อโลกหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกเลยผมกำลังมองว่าเราจะทำยังไงให้มุสลิมเข้าใจว่าวันนี้เราอยู่เรามีวิถีชีวิตอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำเพื่อวันนี้ เรากำลังทำไปข้างหน้าทำเพื่อโลกหน้าคราวนี้ทำเพื่อโลกหน้าเนี่ย สมมุติว่าเรามีลูกมีหลานนะครับคิดง่ายๆสังคมวันนี้แต่ว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยหวังที่จะพึ่งลูกไหมไม่มีพ่อคนไหน ไม่พึ่งลูกหรอก แต่ว่าอันนั้นคือในเชิงสังคม ยังไงก็ไม่ต้องไปพึ่งไม่สนใจจะพึ่งลูกหรอกในเชิงโลกนี้ไม่ต้องไปพึ่งหรอก แต่ว่าถ้าถึงเวลาจะตายขึ้นมาเนี่ยนะหรือตายไปแล้วขึ้นมาเนี่ยอยากจะให้ลูกช่วยแล้ว นะเพราะอย่างน้อยลูกดุอาได้ขอดุอาให้ได้ถึงเราจะตายไปแล้ว แต่ปัญหาว่าถ้าลูกมันดุอาให้เราไม่ได้ล่ะ คือเราก็แสดงว่าเราไม่ได้รักตัวเองเลยนะ วันนี้เราอยู่ในโลกนี้โดยที่เราไม่รู้ว่าตกลงเรารักตัวเองหรือเปล่า เราพยายามจะสร้างนู่นสร้างนี่ทำนู่นทำนี่แต่ว่า มันไม่ได้เพื่อโลกหน้าถ้าเพื่อโลกหน้าเนี่ยมันต้องเอาลูกเป็นหลักเพราะลูกช่วยเราได้คนอื่นช่วยไม่ได้นะ ลูกเราเนี่ยช่วยเราได้อย่างน้อยเราตายมาดูอาให้เราเนี่ยโอเคเราช่วยตายไปกี่ปีลูกมันมาเนี่ยมันก็ขอดูอาให้เราเราก็ยังได้อยู่ แต่อย่างอื่นเนี่ยทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงหรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาผมว่า ตายไปมันก็จบ คือเราไม่สามารถที่จะสื่อให้กับคนมุสลิมทุกคนเข้าใจได้ขนาดนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นก็คือมันต้องเกิดจากภาพของสังคมหลักมาก่อน ถ้าสังคมหลักนะครับสอนลูกเราดีนะมีหลักอะไรดีๆให้ลูกเราลูกเราจะคิดเผลอๆลูกเรามันจะกลับมาสอนเราว่าจริงๆไอ้สิ่งที่เราทำมาบางทีมันไม่ได้อย่างเงี้ย คือผมอยากให้มองสังคมแบบนี้แต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเกิดเร็วๆนี้แต่ว่าเราคิดวันนี้นะเพื่อประโยชน์กับลูกหลานของเราอีกสัก10 ปี20 ปีข้างหน้าเนี่ยมันเกิดแน่ๆ แล้วต่อจากนี้ผมเชื่อว่าถ้าเราทำเริ่มจุดตรงนี้ คนที่ เกิดในเวอร์ชั่นต่อๆไปนะเขาก็จะพัฒนาอย่างเงี้ย เขาอาจจะดึงประโยชน์จากการเมืองเนี่ยมาได้มากกว่าสิ่งที่เรากำลังคิดด้วย จริงๆแล้วผมเชื่อว่าต่อไปนักการเมืองที่เป็นมุสลิมเนี่ย จะเข้ามาเยอะ ถ้าเขามีหลักอย่างเงี้ยนะถ้าเข้ามาเพื่อทำประโยชน์ให้สังคมมุสลิมไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะบอกว่ามาทำถนนทำเข้ามาเพื่อที่จะมาเป็นผู้บริหารแล้วรับเงินเดือนเหมือนกับภาคเอกชนทั่วๆไปอย่างเงี้ยต่อไปนักการเมืองต้องมีถ้ามี มุมมองลักษณะอย่างเงี้ยเข้ามาผมว่ามุสลิมไปไกล ไปไกลแน่ๆ แต่ตอนนี้กำลังมันจะต้องทำยังไงดึงพวกนี้ให้เข้ามาให้ได้ หายาก
ทีนี้บางคนเขาก็ ชอบรองศักดิ์ชัยแต่ว่าไม่ค่อยชอบ พลตำรวจอัศวินอะไรเงี้ยอาจจะอายุเยอะมากอะไรเงี้ยเราจะ ชี้แจงหรืออธิบายตรงนี้ไง
ผมเองเนี่ยผมกำลังมองตัวเองอยู่อาจจะเข้าข้างตัวเองนะ ผมมองว่าเมื่อตอนอายุผม30ผมคิดไม่ได้แบบนี้ ตอนอายุ50ผมก็ยังคิดไม่ได้ เอาจริงๆคือวันนี้นะฮะ วันนี้เนี่ยถามว่า คนที่แข็งแรงนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่คิดไม่เป็น กับคนที่ไม่แข็งแรงแล้วคิดเป็น นะอันดับแรกก่อนเราจะเลือกใคร นะครับ หรือว่าคนที่ สุขภาพแข็งแรงไม่ทำ นะคิดแต่ไม่ทำกับคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงคิดแล้วให้คนอื่นทำคือผมไม่ได้หวังว่า ไอ้สิ่งที่เราจะเลือกเนี่ยเราไม่ได้เลือกที่คนเราเลือกที่งานที่มันควรจะเกิดขึ้น งานที่มันควรจะเกิดที่เกิดประโยชน์กับสังคม ถามว่าผมเนี่ยไม่งั้นเราก็บอกว่าคนแขนขาดขาขาดทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่ไม่จริงเพราะว่าเขาสามารถที่จะใช้คนอื่นทำได้ ถูกไหม คนเป็นผู้ว่าเนี่ยถามว่าจะต้องไปเดินตากแดดตากฝนไหมไม่จำเป็น ถูกไหมมันสามารถที่จะใช้ใครก็ได้เพราะในฐานะที่เป็นผู้บริหารมันทำได้ผู้ว่าไม่ต้องไปเดินตรวจแบบเฮ้ยน้ำท่วมต้องไปลงไปเดินตากฝนทำเพื่ออะไรมันไม่ได้เดินไปเหมือนมียุคหนึ่งที่เขาบอกว่า ถ้าเดินถ้าท่านสมัครเนี่ยถ้าผมไปแล้วน้ำมันลดหรือเปล่าท่านก็พูดแบบนี้ก็มันก็คือเรื่องจริงนะ คือไม่จำเป็นแค่คุณบริหารจัดการเป็นวันนี้เราไม่ได้ต้องการนักปฏิบัติที่ว่าจะต้องลงมือทำเป็นทุกเรื่องทำเองทุกเรื่องไม่ใช่หน้าที่ของผู้ว่าผมบอกเลยหน้าที่ของผู้ว่าคือต้องบริหาร เราเลือกคนมาบริหารเราไม่ได้เลือกคนมาแบบว่าเอามาปฏิบัติเอามาทำงานไม่ใช่ นะ อย่างผมเองเนี่ยผมเคยเป็นผู้อำนวยการสำนักการโยธา เนี่ย ผมจำคำท่านผู้ว่าได้อย่างนึงคือวันที่ท่านบอกให้ผมบอกเฮ้ยมาเป็นผู้อำนวยการสำนักการโยธาให้หน่อยผมบอกเฮ้ยผมน่ะจบกฎหมายนะ ผมไม่ได้จบโยธาผมไม่มีความรู้เลยท่านบอกคำบอกว่าเฮ้ยผมให้คุณเนี่ยไปบริหารไม่ได้ให้ไปทำงาน อันเนี้ยคือผมว่ามันเป็นคำตอบได้ทุกเรื่องคือคุณจะแก่ขนาดไหนนะวันนี้ถามว่าต่างประเทศน่ะไม่ต้องไปดูหรอกอย่าไปดูประเทศไทยประเทศไทยกำลังกระแสอย่างนี้มันเกิดแต่ต่างประเทศถามว่านายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีนะอเมริกาอายุเท่าไหร่เอารัสเซียอายุเท่าไหร่ ไอ้ประเทศที่มันใหญ่ๆทั้งหลายนะของอังกฤษเท่าไหร่คือคนอายุเท่านั้นแหละมันไม่ใช่เอาคนหนุ่มๆมาทำเพราะว่าวันนี้การบริหารต้องเกิดจากประสบการณ์ นะคนที่เรียนจบมาเนี่ยผมจบปริญญาตรีมาเนี่ยผมบอกเลยจบนิติมา ผมใช้ความรู้ในการทำงานไม่ประมาณ 20% 20% ผมต้องบอกว่าอายุ30ผมคิดไม่ได้เรื่องแบบนี้เพราะว่าประสบการณ์ยังไม่มีความรู้เต็มหัวเลยแต่ว่าประสบการณ์มันคิดไม่ได้ นะความรู้มีในหัวเนี่ยมันจะต้องมีวิธีเอาความรู้ออกมาใช้ รู้แต่ไม่รู้วิธีออกมาใช้ไม่มีประโยชน์แต่ว่าไอ้การที่จะรู้วิธีออกมาใช้ก็คือต้องมีประสบการณ์ ไปเจอนู่นมาไปเจอนี่มาเฮ้ยไอ้ตรงนี้เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันถึงจะเกิดถ้าอยู่ๆเดินให้คิดไม่มีทางคิดเพราะฉะนั้นจะบอกว่าท่านอัศวินอายุมากเดินไม่ไหวหรือว่าแก่แล้วคิดไม่ได้ไม่ใช่การทำงานบริหารมันไม่ใช่ใช้แรงมันใช้หัวแล้วก็ใช้ทีมงานถ้าทีมงานเขาขยันทีมงานก็ทำได้ นะแค่บริหารเป็นมันจบ นายกบรรหาร แก่ความรู้ไม่มีทีมบริหารดีทำไมประเทศชาติตายไปต้องเยอะแยะ วันนี้เราไม่พูดเลยว่าคนหนุ่มจะดีกว่าคนแก่ นะไม่ใช่อย่างนั้นอยู่ที่ว่าใครบริหารเป็นไม่เป็น นะ ถ้าบอกว่าไม่ชอบท่านอัศวินเพราะว่าแก่แล้วไม่ไหวก็บอกแล้วมันไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ประเด็นเลยประเด็นคือทีมงาน วันนี้ทีมงานที่จะเข้ามาคือใคร นะ คนเก่ง นะหัวเก่งแต่ทีมงานไม่เก่งเหมือนเราขยันลูกน้องขี้เกียจ ให้มันทำมันไม่ทำมันก็ไม่เกิดประโยชน์วันนี้ผมอยากให้คนมองว่า สุดท้ายผลงานที่ออกมาเนี่ยนะฮะผลงานที่ออกมาเนี่ย ดูเป็นหลัก นะแต่ถามว่าผลงานแต่ละชิ้นที่ออกมามันต้องผ่านกระบวนการคิด นะมันต้องมีวิสัยทัศน์มีประสบการณ์ มันถึงจะออกมาเป็นงานที่จะให้ทำได้ อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคนคิดต้องมีประสบการณ์ ผมหมายถึงว่าผู้บริหารสูงสุดอย่างผู้ว่าเนี่ยนะก็ต้องมีประสบการณ์ที่จะมองเมืองออกมองปัญหาออกว่าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นลิสต์ปัญหาขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ เอาคนที่ทำงานเอาไปทำ แค่นั้นเองนะไม่จำเป็นว่าจะต้องมานั่งทำเองหรอก เนี่ยไอ้มุมมองอย่างเงี้ยมันเป็นการ มันเป็นการสอนให้คนคิดในมุมที่ผิด นะ ไอ้คนนี้เอาหนุ่มเลือกคนหนุ่มคนหนุ่มทำอะไรได้การบริหารมันไม่ใช่อาศัยความรู้มันอาศัยประสบการณ์คนยิ่งมากนะอายุมากยิ่งมากประสบการณ์ยิ่งคนที่เขาใส่ใจ คนที่เขาเคยผ่านงานมาแล้วเนี่ยเขาได้เนื้องานหมดทุกอย่าง จะเห็นหมดเลย จะบอกว่าจะไม่ชอบเพราะแก่นะมันก็ไม่ดี มันก็เหมือนกับว่าไอ้เราก็แก่มันไม่ใช่ไม่แก่มันอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำก่อนประเด็นแรก คนแก่ที่อยากทำงานก็มี นะ ลองไปดูช่างไม้นะช่างไม้เนี่ย ยิ่งนานช่างปูบ้านเนี่ยช่างก่อสร้างเนี่ยมันคือประสบการณ์ถ้าเรียนจบเทคนิคมาใหม่ๆมาสร้างบ้านมันสร้างไม่เป็นหรอกยังไงก็สร้างไม่เป็นแต่มันรู้ว่าต้องเป็นบ้านมันก่อเสาเนี่ยแต่ให้มันทำไม่เป็นแต่ว่าช่างแก่ๆที่ทำงานไม่เป็นเนี่ยนะ เอาคนที่มาทำงานไม่เป็นเอามาสอนคนช่างแก่ๆที่ทำงานมานานก็จะบอกเลยเฮ้ยต้องนี้ต้องทำอย่างนี้นี่ต้องทำอย่างอันนั้นน่ะคือการบริหารงานเพราะผมกำลังมองแบบนี้นะว่าการบริหารงานเนี่ยเอาประสบการณ์มาสอนคนให้ทำงานตามที่เราผ่านมาไม่จำเป็นว่าเอาเด็กจบมาใหม่ทั้งๆมันทำไม่เป็นความรู้มีปริญญาเยอะแยะไปหมดแต่ทำงานเป็นเยอะแยะเนี่ยนี่คือปัญหาจริงๆว่าทำยังไงให้คนมอง มันต้องมองมุมให้ถูกเหมือนกันนะ ชอบไม่ชอบไม่ใช่ประเด็นประเด็นว่าก็ทำงานหรือเปล่า นะแล้วผลงานมีชัดหรือเปล่าอย่างนี้แค่นี้เอง